สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดเกราะของ mod Pixelmon กันนะครับว่ามันแตกต่างหรือว่าดีกว่าหรือว่าแย่กว่าเอ่อพวกชุดเกราะของ Minecraft ปกติยังไงนะครับก็มาเริ่มต้นกันเลยที่ชุดน้ำนะครับผมชุดน้ำอันนี้คือชุดที่ผมใส่อยู่นะครับชุดน้ำอ่ะเราอ่ะสามารถหายใจใต้น้ำได้สามารถขุดใต้น้ำได้ไวแล้วก็สามารถวิ่งใต้น้ำได้ไวนะครับอย่างเช่นไอ้เอ่ออย่างเช่นนี้นะครับเนี่ยคือผมยิงไปแค่แบบสองนัดก็ตายนะครับเพราะว่าชุดเกราะไอ้พวกนี้นะครับมันไม่ได้เพิ่มพวกแบบ defense เลยแต่ว่ามันช่วยเพิ่มพวก stat อย่างอื่นมาแทนนะครับอย่างเช่นการวิ่งใต้น้ำนะครับอย่างนี้เราก็จะเห็นเป็นภาพอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราปรับความเอ่อความสว่างแบบเกือบสุดอย่างผมเนาะนี่สมมติปรับมืดสุดนะครับเราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะวิ่งไวนะครับถ้าเกิดเทียบกับตอนปกตินะครับสมมติว่าผมถอดออกนะครับอันนี้คือวิ่งแบบปกติเลยนะครับโห slow มากๆนะครับถ้าเกิดใส่แบบรองเท้าอื่นล่ะมันก็จะช้าอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่เป็นรองเท้าน้ำแล้วก็เป็นชุดเกราะน้ำเราจะมีแบบฟองอากาศขึ้นตามตัวตลอดเวลานะครับผมก็ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับต่อมานะครับในเรื่องของการหาหินน้ำนั้นนะครับก็หาได้ไม่ยากเลยครับก็เรานะครับแค่ไปหาในมหาสมุทรนะครับไปหาไปหาไปหาหินน้ำนะครับหินน้ำสามารถหาได้จากมหาสมุทรนะครับก็ถ้าเกิดเราไม่มีชุดน้ำนะครับก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับนี่นะครับผมหินน้ำจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็ขุดขึ้นมาเลยพอเราขุดมาอย่างนี้เราจะได้เป็นเศษนะครับผมเราเราจะไม่ได้เป็นหินเนาะซึ่งเศษเนี่ยเราเอาไปแลกเป็นหินน้ำ enchant แล้วก็เอาไปแลกเป็นชุด quest ได้นะครับซึ่งชุด quest อยู่ตรงไหนนะครับชุด quest อยู่ตรงไปที่ warp aura zone ก่อนเนาะนี่นะครับจากนั้นนะครับผมหันหลังเลี้ยวขวานะครับตึ๊บตึ๊บกระโดดครับกระโดดไปเรื่อยนะฮะตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลี้ยวขวานะครับแล้วก็นี่ครับผม quest หินน้ำนะครับอัดคลิปครับอัดคลิปนะฮะก็กดคลิกขวาไปเลยนะครับนี่ครับผมหินน้ำ enchant นะครับใช้ทั้งหมดสองชุดนะครับในการแลกต่อหนึ่งอันนะครับผมซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดสิบหกหิน enchant นะครับก็เท่ากับว่าเราต้องขุดเนี่ยทั้งหมดสามสิบสองชุดนะครับในการทำชุดน้ำขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีที่ขุด fortune นะครับก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปหรือว่าถ้าเกิดคุณมีเงินก็สามารถใช้เงินในการแก้ปัญหาได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะราคาสูงหน่อยเนาะโอเคครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นชุดน้ำ <laughs> ชุดสายฟ้านะครับชุดสายฟ้ามีดียังไงนะครับชุดสายฟ้าสามารถทำให้เราขุดไวเป็นแบบ The Flash เลยนะครับอย่างเช่นอันนี้คือขุดแบบปกติ ก็ไวเหมือนเดิมเอาที่ขุดมาดินี่ไงมีที่ขุดเหล็ก เนี่ยอันนี้คือขุดแบบปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่ชุดสายฟ้าเข้าไปนะฮะดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไวขึ้นเยอะเลยนะฮะซึ่งอันนี้คือข้อดีของชุดสายฟ้านะผมแล้วก็อย่างที่สองมันก็คือวิ่งไวนะครับมันจะวิ่งไวกว่าแบบชุดอื่นผมไม่รู้ทำไมนะแต่ว่ามันวิ่งไวกว่าเพราะว่ามันมีคำว่า haste มั้ง haste ก็คือแบบวิ่งไวมั้งแล้วก็แบบเพิ่มขุดไวด้วยนะครับน่าจะนะครับ ถ้าเกิดเออผมผิดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมแต่ว่ามันวิ่งไวกว่าชุดอื่นจริงนะครับ มา วิธีการหานะครับวิธีการหาก็ไม่ยากเลยนะครับผมเพียงแค่คุณมีตังค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเพียงแค่คุณไปที่ Extreme Hill นะครับนี่นะครับผม Extreme Hill กด เอฟ สาม ดูได้นะครับผมอยู่ตรงทางซ้ายมือ Biome นะครับ นี่ครับผม Thunderstone จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่ครับผมพอคุณขึ้นมาปุ๊บ คุณก็จะได้ Thunderstone Shard มานะครับนี่นะครับผมคือวิธีการหาชิ้นส่วนสายฟ้านะครับต่อไปนะครับผม วาร์ปไปที่เดิมนะครับวาร์ปไปที่ Aura Zone นะครับเออใช่ผมลืมบอกไปเลยนะครับว่า เราหาจุดไอ้พวกนี้จุด quest ได้จากไหนนะครับนี่ครับนี่ครับผมที่ spawn เลยครับ กดตัว C นะผมซูมนะครับไปที่ quest ชุดสายฟ้ามันอยู่ใกล้นี่ไงสุ่มออร่าผมก็เลยใช้ ที่สุ่มนะเป็น checkpoint นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวตรงไปครับเลี้ยวซ้ายครับบ้านหลังนี้นะครับ ตึ๊บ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  ชั้นแรกจะเป็นที่แรกชุดใบไม้นะครับผมต่อไปชั้นที่สองจะเป็นชุดสายฟ้านะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บชุดสายฟ้ามาอันนี้คือที่แรกชุดสายฟ้านะครับก็เออก็ก็คือว่าเราจะต้องใช้เป็นหินสายฟ้านะครับเป็นเศษนะครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับแล้วก็มรกตทั้งหมดแปดชุดในการ craft เป็นชุดนี้หรือคือแลกเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งในการหานะ ที พี เอ บอก ผู้ช่วยนะครับในคลิปนี้ ต้องจ้างวานนะครับพอดีว่า ไปไปกลับบ่อยนะฮะนี่นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ ไอ้พวกหินอย่างเงี้ยมันจะไม่โผล่มาอย่างนี้หรอกเพราะว่าคนอ่ะมันขุดไปหมดแล้ว ผมก็มีวิธีครับ มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมเคยสอนนะครับว่าไอ้มอนเนี่ยมันใช้ skill หาแร่ได้ใช่ไหม นี่ผมกดตัว B ครับ ตัว B กดแล้วก็กดตัว G ครับผมนี่ครับมันจะบอกตำแหน่งแร่นะครับ ว่าแร่ไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของเขานี่เลยเราก็ขุดไปนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นชุดไฟกันนั่นเองอันนี้เป็นชุดที่ผมชอบลองลงมาจากชุดน้ำนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพในการแบบใช้งานของมันนี่แบบคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับเซิร์ฟเนี่ย ตายกันทุกคนเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น premium trainer นะครับถ้าเกิดคุณตกลาวาก็ตายหมดนะครับแต่ผมมีชุดไฟผมก็เลยไม่กลัวนะครับผมซึ่งชุดไฟเนี่ย มีคุณสมบัติก็ตามที่เห็นเลยครับตกลาวานะครับไม่เป็นอะไรเลยก็ทำให้คุณนะครับรอดพ้นจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าลาวานะครับผมส่วนวิธีการหานะครับส่วนมากนะครับไอ้พวก Firestone Shard หรือก็คือพวกหินไอ้พวกหินไฟพวกนี้นะครับมันจะหาได้จากรอบๆลาวานะครับโอเคครับผมต้องขอบคุณคุณบอลแอชเชอร์มากนะครับที่มาช่วยหานะครับผมพอดีว่าผมตาถั่วนะครับนี่ครับผมหินไฟจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ซึ่งมันอันตรายมากๆนะครับผม อันนี้ก็เลยแบบอาจจะขายแพงนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงไหมครับ ช่องนี้ใจดีครับผม ท้ายคลิปอาจจะมีแจกชุดไฟแล้วก็ชุดน้ำอย่างละหนึ่งชุดนะครับ ส่วนชุดอื่นอาจจะต้องไม่แจกนะ เพราะว่าขอสงวนสิทธิ์ไปเพราะว่ามันหายากนะครับ นี่ครับผมหินไฟขุดเลย เนี่ยอันนี้คือวิธีการหาหินไฟแบบเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวผมก็จะทำเป็นแบบ บล็อกหรือไม่ก็ราดน้ำไปนะครับ เพราะว่ามันสะดวกดีนะแต่ว่าผมไม่มีพวกแบบน้ำนะ ผมก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วก็ขุดไปเรื่อยนะครับ ซึ่ง ที่แรกล่ะใช้เยอะขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย ใช้หินไฟทั้งหมด ก็ครึ่งชุดคูณสิบหกก็ ศูนย์จุดห้า คูณสิบหก ได้แปดนะครับ ได้แปดชุดแล้วครับ แล้วก็ใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ใช้เพชรทั้งหมด สิบหก ชุดเหมือนกัน แปด ชุดนะครับ ใช้หินไฟ แปด ชุด ใช้เพชร สิบหก ชุด แล้วก็ใช้ obsidian ทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ ในการทำหินไฟ นะครับผม โอเคผม มาเจอกันกับชุดเกราะใบไม้นะครับ เป็นชุดเกราะสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ชุดเกราะนี้มีดียังไงครับผม ชุดเกราะนี้นะครับผม จะเอ่อจะทำให้คนที่เราสู้ด้วยเนี่ยก็คือคนที่เรามาตีตีเรามาเนี่ย สะท้อนกลับนะครับ ไหนตีสิ ตี โอ้นี่ครับสะท้อนกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีตอนสามอยู่นะครับผม แล้วก็มี Feather Falling สามอยู่นั่นเองนะครับ เฮ้ยหยุดตีได้แล้วไม่ไหวแล้วนะยิงนะนะ นี่ โอเคครับผม ส่วนวิธีการหานะครับ เราก็ไปที่ biome ที่มันมีต้นไม้เยอะนะครับ อย่างเช่น Roof Forest นะครับผม Taiga แล้วก็ Forest อะไรพวกนี้นะครับผมไปได้หมดเลยนะครับ ขุดไปที่ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับผม ใช้ม่อนที่มี skill การหาแร่ นะครับผม กดตัว G ปุ๊บ นี่ไงครับ เจอแล้วครับหนึ่งอันเขียวๆตรงนี้นะครับ เขียวๆไปเลย มีหน้าตาเป็นอย่างนี้ หายไปแล้ว ผมว่าผมตาถั่วแล้วนะคนครับ ว่าผมตาบอด ใช่ไหมต้องใช่ นะครับ G ใหม่สิ นี่ไงตรงนี้ไง เออมีตรงนั้นด้วยไปไวมาก ครับนี่นะผม เป็น เศษหินใบไม้นะครับ อันนี้ผมเคยขุดมาก่อนแล้ว อันนี้แค่ stack มันได้สิบอันนะครับ เศษหินใบไม้นะครับ หาได้จากพื้นของพวกแบบ biome ป่าไม้ต่างๆนะครับผมต่อไปนะครับ เราไปดูกันที่แลกของกันเลยเดี๋ยวนี่ครับผม Leaf Stone นะครับ อ่า ซึ่ง <laughs> Leaf Stone นี่ครับ ผมว่ามันเป็น quest ที่ยากที่สุดแล้ว สำหรับผมนะ เพราะว่า Leaf Stone ใช้แค่ แปด ชุดนะครับผม ศูนย์จุดห้า คูณ สิบหก ได้ แปด แต่ว่าสิ่งที่หายากก็คือต้นอ่อนของอากาเซียนะครับ คือต้องไปนั่งแบบต่อยแบบใบไม้แบบจนแบบ <laughs> ใบหมดต้นนะครับ ถึงจะได้ชุดเกราะนี้มา ซึ่งชุดเกราะนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่ามีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานของความขยันหรือไม่ก็ความรวยของคุณนะ เพราะว่าชุดเออชุดเกราะนี้ผมหาหินเองนะครับ แต่ว่าพวกต้นอ่อนผมก็ไปซื้อมาอีกทีจากคุณ เค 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 นะครับผม โอเคผมเป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ